ສະບາຍດີเฮ้ย สวัสดีทุกคนค่ะ มื้อนี้นำเสนอเมนูผัดวุ้นเส้นใส่ฟองเต้าหู้อีกแล้วเด้อทุกคน มา เฮามาเบิ่งวัตถุดิบกันเลย ก็จะมีผักขึ้นฉ่ายซอย กระเทียมสับ หมูสับ แล้วก็จะเป็นฟองเต้าหู้ เฮาจะต้องหั่นเคิ่งเด้อทุกคน เพราะมันยาว แล้วก็แครอท แล้วก็ไข่สองฟอง วุ้นเส้น แล้วก็ผักกาดขาวหั่นเป็นเส้นเนาะ มา เฮาทำการเปิดเตาค้างกระทะกันเลย ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็เดี๋ยวรอน้ำมันฮ้อน เฮาก็จะมาเบิ่งวัตถุดิบในการปรุงของเฮาเนาะ ก็จะมีซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม แล้วก็เกลือ น้ำตาลเนาะ พอน้ำมันฮ้อนแล้ว เฮาก็จะนำกระเทียมสับลงไปได้เลยทุกคน พอมันเหลืองจักหน่อย เฮาก็จะใส่หมูสับลงไป ใส่หมูสับลงไป คนๆ ให้มันผัดให้มันสุกจักหน่อยเนาะ แล้วเฮาก็จะนำเอา พอมันสุกได้ที่แล้ว เฮาก็จะเอาไข่ที่เฮาตอกไว้ ที่เฮาแกะไว้นั่นแหละ สองฟองเด้อทุกคน เฮาก็จะนำลงมาผัดด้วยการคนให้มันเป็นแตกโตเด้อทุกคน ให้มันแตกโตเป็นก้อนน้อยๆ มันสิได้เข้ากันเวลาไปผัดกับวุ้นเส้นหรือว่าผักของเฮานั่นเอง มันจะได้น่ากินเนาะทุกคน พอไข่เฮาสุกได้ที่ เฮาก็จะนำเอาแครอทสับกับข้าวโพดอ่อนหรือว่าเบบี้คอร์นเฮาเนาะ แล้วก็ผักกาดขาวที่เฮาสับไว้ เอาลงมาผัดให้มันสุกก่อนวุ้นเส้นจักหน่อยเนาะ แต่บ่ให้สุกเกินไป เพราะว่าผักนิ่มมันจะบ่แซ่บเด้อทุกคน เฮาก็จะผัดไป พอผักมันสุกได้พอประมาณแล้ว เฮาก็จะเอาฟองเต้าหู้ที่เฮาหั่นไว้หั่นลงมาผัด เพราะว่ามันจะอ่อนไว เฮาก็เลยเอาลงนำหลังเด้อทุกคน จากนั้นเฮาก็ผัดคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ให้มันผักหรือว่ากับฟองเต้าหู้นะ ให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเฮาก็จะเอาวุ้นเส้นที่เฮาตัดไว้ เฮาก็จะทำการปรุงเลยเด้อทุกคน เฮาก็จะใส่น้ำตาลประมาณ 1 ช้อนชาเนาะ แล้วก็เกลือประมาณปลายช้อนชาเด้อ แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะประมาณนี้เนาะ ไผอยากมักนัว น้ำมันหอยก็จะประมาณครึ่งช้อน แต่ว่าซีอิ๊วดำเฮาจะใส่น้อยแหน่จักหน่อย ประมาณปลายช้อนชาอีหยังประมาณนี้ ประมาณครึ่งช้อนชาก็ได้ เพราะว่าข้อยบ่มักให้มันสีดำจนเกินไป อยากได้สีออกสีเหลืองทองพอดี แบบพอดีน่ากินนะทุกคน จากนั้นเฮาก็จะผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างมันเข้ากัน ให้ส่วนผสมมันเข้าไปในเนื้อของวุ้นเส้นเนาะทุกคน แล้วเฮาก็จะทำการผัดให้มันเข้ากันลงโตได้ดีแล้ว จากนั้นพอทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะทำการเอาวัตถุดิบอันสุดท้ายใส่เลยทุกคน นั่นก็คือผักขึ้นฉ่ายหั่นนั่นเอง ใส่เรียบร้อย เฮาก็จะคนจักหน่อยเด้อทุกคน ผัดคลุกเคล้าหรือว่าคนให้มันเข้ากัน ให้มันมีกลิ่นหอมของขึ้นฉ่าย แล้วเฮาก็จะทำการปิดเตาได้เลยเด้อทุกคน แล้วเฮาก็จะยกหม้อลงมาเนาะทุกคน แล้วเฮาก็จะทำการซิมเบิ่ง ซิมว่า รสชาติมันเป็นแบบใด แล้วเฮาก็ ถ้าเฮาบ่พอหยัง เฮาก็จะทำการปรุงเติมเข้าไปได้เลย แต่ว่าของข้อยนั่นก็คือ พอซิมเบิ่งแล้วมันก็โอเคแล้ว แซ่บแล้ว ก็เลยทำการตักใส่กล่อง แล้วก็พร้อมไปใส่บาตรเลยทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคน ขอบใจทุกคนหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชมเนาะ แต่ว่า ຊ່ອຍກົດໄລ ກົດແຊ ຄອມເມັນໃຫ້ແດ່ເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບຂອງຂ້ອຍຕໍ່ໄປ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີທຸກຄົນ. ຄລິບນີ້ກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ບາຍບາຍ.